ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันจันทร์ตรงกับวันที่สิบห้าของเดือนธันวาคม แรมสิบค่ำเดือนหนึ่งปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงนี้ก็เข้ามารับฟังดวงประจำวันของท่านได้ว่าเป็นอย่างไร การฟังนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้บ่งบอกเอาไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน อาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการที่เราออกไปในยามที่ดี ก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเราในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จรวมถึงในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหางานทำ ถ้าถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีเราก็จะมีโชคมีลาภ แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีก็จะไม่มีโชคมีลาภเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดี ก็เป็นสิริมงคลกับตัวของเราในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปมงคล วันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเพราะฉะนั้นก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ สำหรับสีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนเป็นมงคลอย่างยิ่งนั่นก็คือสีน้ำตาล สีครีมสองสีนี้จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีเหมาะกับการออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ในช่วงของหกนาฬิกาถึงแปดนาฬิกา ในช่วงของวันนี้เลขที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ควรจะมี ติดเนื้อติดตัวติดตนไว้นั่นก็คือเลขห้าเจ็ด ห้าเจ็ดจะเป็นเลขที่ดีเป็นเลขที่เป็นมงคล ในช่วงของวันนี้ท่านมีเข้าไว้ท่านจะมีโชคมีลาภในวันข้างหน้า สำหรับในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆงานที่ท่านทำนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ดีอยู่แล้ว ท่านก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมอีกก็รู้สึกว่าในเรื่องของการงานดีทำอะไรก็มีความสำเร็จในวันนี้แต่จะเหน็ดเหนื่อยหน่อย แต่ก็ได้คุ้มค่า ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ก็จะมีเงินหมุนเวียนหยิบจับอะไรก็มักจะ เป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยเรียกว่าไม่ขาดมือก็ว่าได้ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของความรัก <coughs> ความรักความใคร่ก็รู้สึกว่าดี <coughs> วันนี้จะพูดจะจาอะไรก็เป็นที่ปรึกษาหารือกันได้ สำหรับคนรัก นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนดีนั่นก็คือสีเทาสีครีม สองสีนี้จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวดีจะมีโชคมีลาภ <coughs> ในวันนี้ ในเรื่องของการออกไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ฤกษ์ผานาที ฤกษ์ที่ดีก็ในช่วงของสามโมงเช้าถึงสี่โมงเช้าจะเป็นฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในวันนี้ เลขที่เป็นมงคลควรมีติดเนื้อติดตัวติดตนสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ นั่นก็คือ <coughs> เลขสี่แปด เลขสี่แปดควรจะมีไว้ท่านจะมีโชคมีลาภในวันข้างหน้า จะเป็นเลขที่ดีเป็นเลขที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานนั้นก็ถือว่าดีท่านจะมีงานเข้ามาหาท่าน ท่านทำอะไรในวันนี้จะไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่จะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนสนับสนุนท่าน งานดีเงินก็ดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตา จะมีมาหาท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้คู่รักคู่ครองวันนี้ก็ต้องตามอกตามใจถ้าหากว่าจะไปเหนือไปใต้ <coughs> เราก็อย่าขัดใจเขาถ้าหากว่าเราขัดใจ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้วันนี้ต้องตามใจเขาหน่อยสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ <coughs> ต่อมา <coughs> เราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลมีติดเนื้อติดตัวติดตนนั่นก็คือสีน้ำตาลสีดำ สองสีนี้จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวดีในช่วงของวันนี้ ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีเหมาะกับการออกไปหางานทำหรือไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ก็เป็นในช่วงของเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา ในช่วงของวันนี้จะเป็นฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร และเลขที่เป็นมงคลควรมีติดเนื้อติดตัวติดตนไว้ ในช่วงของวันนี้เลขที่ดีนั่นก็คือเลขหกสี่ หกสี่จะเป็นเลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะต้องระมัดระวัง ในเรื่องของการทำงานถ้าหากว่าท่านทำงานอะไรเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ วันนี้ต้องระวังอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นกับท่านได้ให้ท่านหลีกเลี่ยงหรือให้ท่านระมัดระวังถ้าหากว่าใช้เครื่องจักรเครื่องยนต์ในวันนี้ ในเรื่องของการเงินดีวันนี้จะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายท่านเคยให้ใครเขาหยิบเขายืมเขาจะเอามาคืนเป็นบางส่วน วันนี้ท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก็ว่าได้ในเรื่องของคู่รักคู่ครอง ระวังสักหน่อยในวันนี้อาจจะมีการโต้เถียงกันเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานที่ไม่ลงตัว ความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันอันนี้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของคู่รักคู่ครองในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวดีเป็นสีที่มีโชคมีลาภนั่นก็คือสีเหลือง กับสีเทาสองสีนี้จะเป็นสีที่ดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีเหมาะกับการออกไปหางานทำเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงของ สิบสามนาฬิกา ถึง สิบห้านาฬิกาในช่วงของวันนี้จะเป็นฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีสำหรับท่าน และเลขที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพุธในวันนี้ควรมีติดเนื้อติดตัวติดตนนั่นก็คือเลขสามห้า สามห้ามีไว้ท่านจะมีโชคมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในวันข้างหน้า ในเรื่องของการงานคนที่เกิดอยู่ในวันพุธดีวันนี้ลงทุนอะไรค้าค้าขายก็จะดีไม่ว่าท่านจะขายอะไรหน้าร้านทางออนไลน์วิ่งรถขายก็ดีวันนี้จะมีคนสนับสนุนมีคนช่วยเหลือ มีคนมาอุดหนุนท่านอีกมากมายถือว่าในเรื่องของการค้าขายดีมากๆท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธในวันนี้ ในเรื่องคู่รักคู่ครองก็ให้คำปรึกษาหารือได้ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานและสิ่งแวดล้อม เขาก็จะเป็นที่ปรึกษาเราได้ดีในวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ สีที่เป็นมงคลวันนี้สีน้ำตาลสีดำ สองสีจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวดีในวันนี้ เลขที่เป็นมงคลเลขผานาทีฤกษ์ที่ดี สำหรับฤกษ์ที่ดีสำหรับท่านที่เกิดในวันพระฤหัสนั้นก็คือในช่วงของ สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเหมาะกับการออกไปจากบ้านไปเสี่ยงดวง หรือว่าไปหางานทำติดต่อธุระอะไรดีในช่วงของวันวันที่ นี้ก็ขอให้ท่านออกไปในยามที่ดีนั่นก็คือ ยามที่ เป็นมงคลนั่นก็คือในช่วงของเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา และเลขที่ดีเลขที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสนั่นก็คือเลข เก้าสาม เลขเก้าสามจะเป็นเลขที่ดีสำหรับท่านที่เกิดในวันพระฤหัส ถ้าหากว่ามีติดเนื้อติดตัวเข้าไว้จะมีโชคมีลาภในวันข้างหน้า ในเรื่องของการงานวันนี้ต้องระมัดระวังถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกัน เป็นกลุ่มเป็นก้อนอาจจะมีเรื่องมีราวให้ท่านระมัดระวังไว้ความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกัน จะทำให้ท่านนั้นคิดมากให้ท่านระมัดระวังไว้ ในเรื่องของการเงินดีหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองในช่วงของวันนี้เงินจะหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของคู่รักคู่ครองระวังวันนี้อาจจะมีการโต้เถียงกันได้ความคิดเห็นอาจจะไม่ค่อยตรงกันพูดจาอะไรต้องระมัดระวังคอยจะมีจับผิดจับถูกกันอยู่ให้ท่านระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลสีเขียว สีน้ำเงินสองสีนี้จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ประจำวันนี้ เลิกผานาทีเลิกที่ดีเหมาะกับการออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไปหางานทำ เลิกที่เป็นมงคลนั้นก็ในช่วงของหกนาฬิกาถึงแปดนาฬิกา ในช่วงของตอนเช้าๆจะมีโชคมีลาภถ้าหากว่าท่านออกไปในยามนี้ และเลขที่ดีเลขที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์นั้นก็คือเลขเจ็ดแปด เจ็ดแปดให้มีติดเนื้อติดตัวไว้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ท่านจะมีโชคมีลาภในวันข้างหน้า ในเรื่องของการงานก็ถือว่าวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านทำงานอะไรก็เป็นงานที่ดีอยู่แล้วจะมีงานเข้ามาเสริมอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรในวันนี้จะมีเข้ามาเรียกว่าไม่ขาดสาย ท่านยิ่งขยันยิ่งทำท่านก็ยิ่งมีรายได้ในวันนี้การเงินก็ดีมีคนคอยช่วยเหลือหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คนรักคนใคร่เอาอกเอาใจดีพูดจาดีให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการงานก็เป็นที่ปรึกษาได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอน ตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ สีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีดำ กับสีครีมสองสีนี้จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวดี หยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จในวันนี้ เลิกผานาทีเลิกที่ดีเหมาะกับการออกไปหางานทำหรือไปเสี่ยงดวง ก็คือในช่วงของแปดนาฬิกาถึงสิบนาฬิกาของวันนี้ จะเป็นเลิกที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำวันนี้เลขที่เป็นมงคลควรมีติดเนื้อติดตัวติดตนไว้ นั่นก็คือเลขสามหก สามหกจะเป็นเลขที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานก็ดีจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านจะทำอะไรวันนี้จะเหน็ดเหนื่อยหน่อย เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานแต่ไม่เป็นไรงานที่ท่านทำนั้นก็ได้คุ้มค่าและเป็นงานที่ดีโดดเด่นอีกด้วย ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ระวังคนจะหลอกลวงพูดจาอะไรอย่าหูเบา <coughs> ให้ท่านใจหนักๆไว้ถ้าหากว่าหูเบาอาจจะเสียเงินเสียทองได้เพราะอาจจะมีคนมาหลอกลวงชักชวนให้ท่านเสียเงินเสียทองให้ท่านระมัดระวังไว้ ในเรื่องของคู่รักคู่ครอง ในวันนี้อีกเช่นเดียวกันให้ท่านระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดคำจา อย่าใจร้อนพูดอะไรต้องระมัดระวังไว้เพราะเขาอาจจะคอยจ้องจับผิดเราอยู่เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ดวงประจำวันของท่านจนครบเจ็ดวันในวันนี้ฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรขอให้ท่านได้ ดังสมความที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนานึกถึงเงินก็ให้ไหลมาเทมานึกถึงทองก็ให้ไหลมาจนท่วมเธอ งวดนี้ขอให้ท่านถูกหวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี